สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทานเอ่อกุ้ง lobster lobster มันเป็นกุ้งไหมคะเนี่ยเขาเรียก lobster เนาะเอา lobster นะมันเท่ๆกว่า อันนี้ค่ะ ไปกินกับ chips ค่ะ คือ chips คือมันฝรั่งทอดนะคะ วันนี้จะพาไปชิม แล้วก็นั่งชมทะเลชิลๆในรถค่ะ มันหนาวนั่งข้างนอกไม่ได้ค่ะ มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นะคะเขามีให้แต่ว่ามันหนาวไปนั่งกินในรถกันมันอุ่นๆ ร้านนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะ อยู่ที่นิวเฮเวนค่ะ เมืองท่าเรือเฟอร์รี่ที่ข้ามฟากไปฝรั่งเศสนี่เองค่ะ เมืองริมทะเลที่นี่จะไม่มีร้านอาหาร หรือบาร์เยอะๆนะคะ ไม่ไม่เหมือนที่ไทยนะคะ มีนิดหน่อยนะคะ ไม่ไม่เยอะมองไม่เห็นก็จะมีเอ่อร้านขายเครปอย่างเงี้ยค่ะ ขายเอ่อกาเลต เหมือนเครปอย่างเงี้ยค่ะ มีร้านไอศครีมอย่างเงี้ย ร้านสองร้านทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ เป็นเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเบาๆ ทะเลที่นี่นะคะ จะเรียบ สงบเงียบ ในหน้าหนาว หน้าร้อนก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาจากในเมืองใหญ่ ๆ นะคะ เขาจะมาเยี่ยมเยือนอย่างล้นหลามอยู่ค่ะหน้าร้อน ทะเลที่นี่คนส่วนใหญ่จะมาอาบแดดกัน มีบ้างบางส่วนจะลงเล่นน้ำ เพราะว่าน้ำที่นี่ อื้อเย็นกับน้ำแข็งเลยค่ะ เย็นมากเลย ร้านอาหารแบบ food truck ที่นี่เหมือนกันนะคะจะควบคุมไม่ให้มีมากเกินไป ดังนั้นเมืองแถวทะเลจะไม่ค่อยมีร้านอาหารอยู่ริมทะเลค่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา ร้านนี้เพิ่งมาเปิดไม่นานเป็นร้านแรกที่มีลูกค้ามาอุดหนุนพอสมควรค่ะ และอยู่ไม่ไกลจากบ้าน เราก็ถือโอกาสมาชิมนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ค่ะเมนูก็จะมีบอกราคาบอกเขาขายเป็นครึ่งตัว ขายเป็นเต็มตัว มีแซนด์วิช มีเครื่องดื่ม ก็มีราคาบอกตามนี้ค่ะ เราก็เราก็พากันไปชิมแล้วเราก็สั่งอย่างนี้ค่ะ อันนี้สามีจะสั่งอาหารค่ะ ออเดอร์ค่ะ เอา เอา lobster ครึ่งตัวสำหรับสามี เมียตัวเล็กๆ เอาหนึ่งตัวค่ะ
Oh, no, it's okay.
กินหลายกว่าสามีพุ่นเนาะ อันนี้ก่อนอาหารค่ะพอมีแห้งพอกินข้าวแซ่บแล้วไปถ่ายรูปโชว์อย่างเงี้ยค่ะ
That's make already.
ถ่ายรูปโชว์ว่าได้มากินแล้ว อันนี้เหมือนกันเก้าอี้ขอนั่งหน่อยค่ะ นั่งว่าได้มาแล้ว อืม หน้าร้อนเราจะได้ไม่มานั่งเงี้ยค่ะหนาว หน้าหนาวกินไม่ได้บนโต๊ะอย่างเงี้ยต้องไปกินในรถค่ะ ด้านหลังนั้นจะเป็นกองบัญชาบังบังคับบัญชาการนะคะปุ้ยว่าข่อยลิ้นแข็งขนาดเลย ของกองทหารของอังกฤษกองทัพอังกฤษค่ะ สมัยสงครามโลกตั้งแต่นู้นนโปเลียนของฝรั่งเศสมาตี และได้ใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองด้วยค่ะ ป้อมปราการอันนี้ค่ะ ได้ใช้ในสงครามโลก แล้วก็ตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านอาหารนี้นะคะ อันนี้ที่แดงๆเนี่ยจะเป็น lobster ค่ะ เขาจะปรุงสุกมาแล้ว เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆ lobster เนี่ยค่ะ เราจะกินเย็นๆกันนะคะเบ้ยบ้านเจ้าแห่งหนาวแห่งกินเย็นว่าซั่นจะมีร้อนๆก็เนี่ยค่ะ ไอ้ชิปเนี่ยค่ะ
Aim for Wednesday to bring some of your chili sauce.
มัน ฝรั่งทอด ใส่เกลือในที่รักเลยโอ้ยเย็นมาค่ะเนี่ยหน้าตาของ lobster นะคะ ก็ก็จะคลุกเนยไว้ค่ะ เย็นขนาด
อ่าอร่อย อืม
เนี่ยค่ะ lobster ที่ได้มาก็อันนี้ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นใช้มือเดียวยากเลยค่ะกินนะเนาะมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งถือส้อมโอ้กินยากอยู่พี่น้องเอ้ยอยากให้เห็นเนาะว่ากินแนวใดเขาเฮ็ดกินแนวใดอังกฤษนี่พากินในรถเด้อพี่น้องมันอุ่น
อืม Lobster
<laughs> ข้างนอกมันกินแล้วมันหนาวค่ะ
อืม อืม
แซ่บอยู่ล่ะค่ะแซ่บอยู่
C'est bon ดิชุดแซ่บด้วยล่ะ
Mm.
อืม เตอร์ในรถหนาวอืมโอ้ <laughs> อืม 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 อืม
ค่ะทาน lobster กันเสร็จก็มาเดินเล่นค่ะ ให้อาหารย่อย พอดีน้ำทะเลก็ขึ้นมานะคะ ดูเห็นไหมคะ น้ำใสใส แต่ลงไม่ได้ค่ะ เย็น หนาว เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆ ก็สวยนะคะ ดูตรงนี้เขาจะเอาอันนี้มากั้นไม่ให้คนลงค่ะห้ามลงห้ามไปเล่น ห้ามลงเล่นน้ำก็จะมีค่ะหน้าร้อนก็มีคนลงไปอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นทรายนี่มันสวย ก็นี่แหละค่ะ ร้านอาหารริมทะเลนะคะมีไม่เยอะ ก็พอได้มามามาทานดูเล่นๆในบรรยากาศหนาวๆนะคะ พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ